ทุกคนก็บอกว่าฉันรู้แหละฉันเกิดมาฉันต้องตาย แต่ว่ามันไม่ได้คิดกันอย่างจริงจังไม่ได้พิจารณากันตลอดเวลาบางทีเราดูข่าวเราจะเห็นคนนั้นโอ๊ยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นตายแต่ไม่เคยมองย้อนกลับมาว่ามันก็อาจจะเป็นเราได้เหมือนกัน
ถ้าเราไม่เคยคิดถึงความตายอ่ะเราก็ยังจะคิดจะจัดการนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดไงโดยที่เราลืมไปเลยว่ามันบางทีอ่ะวินาทีต่อไปนี้เราอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้ มึงไม่ต้องกลัวความตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติยังไงทุกคนก็ต้องตายใช่ไหมนู่นน่ะมันพูดได้ไงแต่ถึงตอนสถานการณ์จริงนะมันมีความกลัวเกิดขึ้นกับทุกคนเพียงแต่ว่าเราเท่าทันกับตัวเองไหม
มันเป็นที่เรื่องที่แบบเราหนีไม่พ้นอ่ะมันเป็นความกลัวที่อยู่กับตัวเองตลอดชีวิตอ่ะถ้าเราไม่ปลดล็อกจากตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นความกลัวที่ติดตามหล่อหลอนไปตลอดแล้วทำให้เกิดความ ไม่มั่นใจเกิดความสับสนในตัวเอง
ถ้าเราใช้ชีวิตแล้วก็มีการรู้สึกตัวแล้วก็อยู่กับความรู้สึกตัวเองได้แล้วก็เห็นโมเมนต์ต่างๆในระหว่างทางชีวิตเรานะเราจะพบเฮ้ยต้องมาใคร่ครวญตัวเองแล้วอย่างเงี้ยอย่างนั้นอะแค่ตรงนั้นแหละพี่เขาแค่เอ๊ะต้องมาใคร่ครวญแล้วนี่ว่าเฮ้ยเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมเราถึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กันเลยแล้วก็เลยค้นพบว่า ยอมรับว่าตัวเองกลัวตายแหละกูก็กลัวตายแหละอย่างเงี้ยความรู้สึกเราห้ามมันไม่ได้ไงเอ๊ะพอมีความคิดแวบเข้ามาความรู้สึกก็ตามมาเลยอะสู้เรายอมรับมันแม่งไปเลยดีกว่าว่ากูกลัวแหละ กูกลัวแหละแต่กูจะทำยังไงที่จะอยู่กับมันอะ
ถ้ามันต้องเจออยู่ดีแล้วทำไมเราไม่ทำความรู้จักกับมันให้มันเข้าใจไปเลยล่ะลึกซึ้งไปเลย เพื่อที่ว่าเราจะมีอำนาจในการตัดสินใจเองได้ว่าฉันจะตายแบบไหน การตายดีก็เกิดขึ้นได้โดยการวางแผนคือเราโอเคเราเชื่อใน concept มันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่เกิดขึ้นอยู่ดี
ผู้สูงอายุอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดของเขาแล้วล่ะมันถึงจุดหนึ่งเนาะเขาต้องมีคิดแล้วล่ะแต่ว่าเขาอ่ะไม่กล้าบอกลูกเพราะหนึ่งลูกไม่อยากชวนคุยลูกก็จะบอกว่าทำทำไมแช่งตัวเองเลยใช่ไหมคะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นเพราะเขารักลูกนะไม่ใช่เพราะว่าเขาแบบ ไม่รักลูกหรือว่าอะไรเนี่ยเขารักลูกนะเพราะไม่อยากให้ลูกลำบากในเรื่องของการตัดสินใจ
ผู้สูงอายุทั้งหลายเขาก็อยากคุยอยู่แล้วแหละเรื่องนี้ผู้สูงอายุที่ไหนไม่รู้ว่าตัวเองจะตายมั่งไม่มี แค่ไม่กล้าชวนคุยแล้วยูก็เลยคิดว่าไม่น่าคุยจริงไหม
เพราะฉะนั้นในกระบวนการเหล่านี้จำเป็นต้องมีอะไรบ้าง 1. มีการสอบถามความต้องการของผู้ป่วย 2. เมื่อเรารู้ว่าความต้องการมันเป็นยังไงเรามาออกแบบทางเลือกร่วมกันนะครับระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย แล้วทำให้คุณภาพชีวิตของคนป่วยเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพก่อนที่เขาจะตาย ตามคอนเซปต์ที่เรียกว่าอยู่สบายตายสงบนั่นเองครับ
ในการที่เราจะพูดคุยเปิดใจคุยเรื่องความตายได้ หรือคนที่เราจะคุยว่าเราคิดยังไงกับชีวิตได้ เรามองเรื่องความตายยังไง เราอยากมีการรักษาแบบไหน เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟแล้วก็เปราะบางมาก ถ้าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ได้ ผมว่ามันยากมากๆนะที่เราจะเปิดใจคุยกันในเรื่องนี้
อีกมิติหนึ่งของการฟังก็คือต้องเข้าใจคนที่อยู่ตรงหน้าเรา ถ้าเราแบบตั้งธงไว้เนาะว่าสมมติเราต้องการที่จะไปคุยเนี่ยเรามีธงในใจอ่ะมันก็จะทำให้การฟังของเรามันถูกบิดเบือนบิดเบี้ยวไปนิดนึง แต่ถ้าเราฟังแบบเราไม่ได้ตั้งธงไว้หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจเขาได้ และถ้าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาวางใจเราว่าเราสามารถที่จะแบบเอ้ยเราฟังเขาแล้วเราจริงใจกับเขาเรารับรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงเนี่ยพื้นที่ปลอดภัยมันก็จะเกิดขึ้นแล้วเขาก็จะวางใจเราพอวางใจเราปุ๊บมันก็จะคุยกันง่ายขึ้นละ
ทักษะที่สำคัญมาเลยเป็นทักษะการฟัง การ being หมายถึงว่าการอยู่กับอารมณ์คนตรงหน้า และการที่เราจะมาอยู่กับอารมณ์คนตรงหน้าได้ เราก็ต้องรู้จักอารมณ์ตัวเอง เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เขาก็จะอยู่กับอารมณ์ของคนตรงหน้าได้ แล้วเขาก็จะเริ่มฟัง ได้ยินถึงความรู้สึก ได้ยินถึงความต้องการลึกๆ ทักษะมันก็จะเกิดขึ้นตามมาเอง
สมัยก่อนเนี่ยผู้ป่วยป่วยเนี่ยผู้ป่วยเดินมาหาเราเรามีหน้าที่บังคับเลยคุณต้องทำแบบนี้1 2 3 4เพื่ออยากให้หายใช้ยาใช้การผ่าตัดใช้การนวดแล้วแต่บางครั้งเนี่ยเราลืมไปว่า ความต้องการของเขาจริงๆคืออะไร คือเวลาคนไข้เขาไว้วางใจเขาก็เชื่อเราแค่เฉพาะว่าเราไปบังคับให้เขากินยาบังคับให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตัวเป็นคนในครอบครัวเขาเป็นนักฟังกระบวนทัศน์ในการที่เราเข้าหาผู้ป่วยบังคับผู้ป่วยมันจะเปลี่ยนเป็นไม่ใช่ละ เราจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนของผู้ป่วยเราจะกลายเป็นเหมือนคนที่รับฟังผู้ป่วยจากกายที่เป็นคนพูดสั่งเราจะกลายเป็นคนรับฟังและสนองตามความต้องการที่ผู้ป่วยต้องการถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งกับเขาเนี่ยเขาจะเชื่อเราไม่ได้ในฐานะหมอไม่ได้ในฐานะอาจารย์แต่เชื่อเราในฐานะที่เป็นคนในครอบครัวเขา
มันไม่มีใครที่ฝึกแบบโอ้เก่งแล้วแล้วฉันก็ไม่ต้องฝึกอีก คิดว่ามันพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะมีแต่เก่งขึ้นเก่งขึ้นฟังได้ลึกขึ้นลึกขึ้นอันนี้จำเป็นสำหรับทุกระดับเลยไม่ใช่แค่พยาบาลหรือไม่ใช่แค่แพทย์แม้แต่บุคคลทั่วไปด้วยการฟังก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะคุยกับคนดีๆได้หมายถึงเราจะสามารถจะเข้าใจคนที่อยู่ตรงหน้าได้ไม่ได้เกลียดกันตลอดไปอะไรเงี้ยถูกไหมก็คือมันก็ทำให้มนุษย์เราคุยกันได้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้น